ในเช้าวันหนึ่ง ไก่น้อยจันทราตื่นขึ้นมาในฟาร์มเล็กๆท่ามกลางแสงแดดอุ่นๆที่ส่องผ่านใบไม้ เธอกระพือปีกเบาๆแล้วเดินออกจากเล้าไก่เพื่อรับแสงอรุณ กลิ่นหญ้าและดอกไม้ ลอยมาแตะปลายจะงอยปากของเธอ ทุกสิ่งดูสดใส ยกเว้นบางอย่างที่ค้างคาใจของจันทรา ทำไมดวงอาทิตย์ถึงต้องขึ้นทุกเช้า แล้วไปไหนทุกเย็นนะ ไก่จันทรานั่งใต้ต้นไม้ใหญ่ จ้องมองฟ้าที่เริ่มเปลี่ยนสี เธอเอียงคอแล้วตั้งคำถามในใจด้วยความใคร่รู้ ดวงอาทิตย์มาจากไหนกันแน่ แล้วไปไหนตอนค่ำ เสียงจิ้งหรีดร้องเบาๆ เหมือนตอบแต่ไม่ชัดเจน หัวใจของไก่น้อย เต็มไปด้วยความสงสัยที่ต้องหาคำตอบ เธอเดินไปหาเป็ดข้างเล้า หวังจะได้คำตอบ เป็ดเป็ดเธอรู้ไหมว่าดวงอาทิตย์ไปไหนตอนกลางคืน เป็ดส่ายหัวแล้วบอกว่า ฉันไม่รู้ฉันว่ายน้ำเล่นทั้งวันไม่ทันได้มองฟ้า ไก่จันทราขอบใจ แล้วเดินต่อไปด้วยความมุ่งมั่น เธอรู้ว่า คำตอบต้องอยู่ที่ไหนสักแห่งแน่นอน แมวแมวเธอรู้ไหม ดวงอาทิตย์หายไปไหนเมื่อค่ำมา เจ้าแมวยืดตัวแล้วหาว อืมตอนฉันหลับมันก็หายไปเอง จันทราส่ายหน้าเล็กน้อย คำตอบนี้ยังไม่พอใจเธอ แมวกลับกรอกตัวแล้วหลับต่อเหมือนไม่ใส่ใจ แต่ไก่น้อยไม่ยอมแพ้เธอต้องรู้ให้ได้ จันทราตัดสินใจออกเดินทางไปนอกฟาร์ม ถ้าคำตอบไม่มีที่นี่งั้นฉันจะหามันข้างนอก ท้องฟ้าสดใสเหมือนเป็นสัญญาณเชิญชวน ผีเสื้อโบยบินรอบตัวเธอ และกลิ่นดอกไม้ก็พัดมาเป็นระยะ ไก่น้อยเริ่มต้นการผจญภัย เพื่อค้นหาคำตอบของเธอเอง เธอเดินเข้าป่าแล้วเจอนกฮูกงวงเงียบณกิ่งไม้ นกฮูกดวงอาทิตย์ไปไหนตอนกลางคืน นกฮูกขยี้ตาแล้วตอบเบาๆฉันเห็นมันตกที่ขอบฟ้า แต่มันไปไหนต่อฉันไม่รู้ แม้จะได้เบาะแสบ้างแต่ยังไม่ชัดเจนพอ ไก่น้อยพยักหน้า ขอบคุณ แล้วเดินต่อไปด้วยหัวใจที่ยังไม่หมดหวัง เมื่อถึงช่วงเย็นดวงอาทิตย์เริ่มลับขอบฟ้า ไก่น้อยหยุดมองด้วยหัวใจที่เต้นแรง ฉันจะดูให้เห็นว่าเจ้าดวงอาทิตย์หายไปทางไหน ลมเย็นพัดผ่านลูบไล้ขนเธออย่างอ่อนโยน เธอมั่นใจว่ากำลังเข้าใกล้ความจริงเข้าไปทุกที ไก่น้อยยืนอยู่บนเนินเขาสูง มองพระอาทิตย์ที่ค่อยๆลับฟ้า เธอกลั้นหายใจเฝ้าดูอย่างตั้งใจ อยากรู้ว่ามันจะไปที่ใด แต่เมื่อมันหายไปหมด ก็เหลือเพียงแสงจางๆกับความเงียบ มันหนีไปไหนนะ เธอพึมพำเบาๆ แม้ยังไม่เห็นปลายทาง แต่เธอรู้ว่าเธอเข้าใกล้ความจริงแล้ว ค่ำคืนมาถึง ท้องฟ้าเต็มไปด้วยดวงดาวระยิบระยับ ไก่น้อยนั่งบนก้อนหิน มองจันทร์ที่ส่องแสงอ่อน บางทีพระอาทิตย์ไปพักหลังจันทร์ก็ได้ เธอคาดเดา หิ่งห้อยบินวนรอบตัวเธอเหมือนจะบอกว่า เธอกำลังคิดถูก แต่ก็ยังไม่มีคำตอบที่แน่นอน เธอจึงหลับไปพร้อมความหวัง ในความฝันเธอลอยขึ้นไปบนฟ้า ดวงอาทิตย์ยิ้มให้เธออย่างอบอุ่น ขอบคุณที่ตาหาฉันนะไก่จันทรา เสียงของมันกังวานอ่อนโยน ฉันไม่ได้หนีไปไหนฉันแค่พักฟื้น เพื่อส่องแสงให้พวกเธอในวันต่อไป แสงในฝันนั้นอบอุ่น ราวกับอ้อมกอดของแม่ จันทรารู้สึกสงบ ราวกับหัวใจได้คำตอบแล้ว แสงอรุณสาดส่องบนใบหน้าไก่น้อย เธอลืมตาช้าๆ พระอาทิตย์ขึ้นใหม่อีกครั้ง ต้อนรับวันใหม่ด้วยแสงอบอุ่น ไก่จันทรา ยิ้ม เธอรู้แล้วว่าทำไมพระอาทิตย์จึงต้องจากไป มันไม่ใช่การหายตัว แต่มันคือการพักเพื่อกลับมาอีก และตอนนี้ เธอพร้อมจะบอกทุกคนถึงความจริงที่เธอได้พบ ไก่จันทรากลับฟาร์มด้วยหัวใจที่เบิกบาน ขาของเธอก้าวอย่างมั่นคง และแววตาเต็มไปด้วยประกาย เธอไม่ใช่แค่ไก่น้อยที่ขี้สงสัยอีกต่อไป ตอนนี้เธอเป็นไก่น้อย ผู้รู้ความหมายของดวงอาทิตย์ การเดินทางของเธอ คือบทเรียนที่ส่องสว่างใจเหมือนแสงตะวัน เพื่อนๆมารวมตัวฟังเรื่องราวของไก่น้อย เธอเล่าด้วยท่าทางตื่นเต้น จนแมวตื่นเต็มตาและเป็ดตาลุก พระอาทิตย์ไม่ได้หายไป มันพักผ่อนแล้วกลับมาให้พลังใหม่แก่โลก เสียงฮือฮาดังขึ้น ทุกตัวประทับใจในความกล้าหาญของจันทรา เธอได้คำตอบ แล้วยังมอบแสงแห่งความรู้ให้ผู้อื่นอีกด้วย ไก่น้อยยืนเงยหน้ารับแสงแดดอุ่นๆอีกครั้ง แต่คราวนี้ เธอไม่ได้แค่มองแสง เธอเข้าใจมัน พระอาทิตย์เปรียบเสมือนใจของเธอ ที่ต้องพักและเริ่มใหม่เสมอ แม้จะลับไปบ้าง แต่ก็ไม่มีวันหายไปจริงๆ เพราะแสงนั้น อยู่ในใจของเธอแล้วตลอดกาล นิทานของไก่น้อยจันทราสอนให้เรารู้ว่า แม้สิ่งที่เรารักจะหายไปชั่วคราว แต่ไม่ได้หมายความว่ามันจากไปตลอด ทุกการจากลามีเหตุผล และทุกแสงที่หาย จะกลับมาส่องอีกครา จงเชื่อในวงจรของธรรมชาติ และพลังในใจของตนเอง เหมือนเช่นไก่น้อยที่กลายเป็นผู้รู้ เพียงเพราะเธอไม่ยอมเลิกตั้งคำถาม